สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตข่าวนะครับการเปิดตัวหน่วยหนังกลางแปลงน้องใหม่ซิงซิงนะครับ ก็เป็นหน่วยอยู่ที่อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งหน่วยนี้ก็ เป็นหน่วยหนังกลางแปลงนะครับเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่หกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับ ซึ่งมีชื่อว่า สตาร์กรุ๊ป ซีนีม่า นะครับ หรือ สตาร์กรุ๊ป โปรโมชั่น ในยุค เก้าสิบ นะครับที่หลายๆท่านรู้จักดีนะครับ ซึ่งผมเองก็เคย ติดตาม ชมผลงานของ สตาร์กรุ๊ป โปรโมชั่นในยุคอดีต เก้าสิบ มาเช่นกันนะครับ ซึ่งในยุคแต่ก่อนนั้นนะครับทาง สตาร์กรุ๊ป ก็ จะเป็นศูนย์รวมความบันเทิงนะครับไม่ว่าจะอยากจ้างหนังเวทีมวยเครื่องเสียง หนังดิสโก้เทคต่างๆนะครับ ในยุค เก้าสิบ นะครับก็จะไปที่เดียวนะครับ ก็คือไปที่ สตาร์กรุ๊ป โปรโมชั่นนะครับ ซึ่งต่อมาปัจจุบันนี้ก็ จะเป็น สตาร์กรุ๊ป ไลท์แอนด์ซาวด์นะครับมีเวทีเครื่องเสียงนะครับไป งานต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นการกลับมาครั้งล่าสุดนะครับอีก ครั้งหนึ่งนะครับ มากับการเปิดหน่วยหนังกลางแปลงเพิ่มนะครับ มีชื่อว่า สตาร์กรุ๊ป ซีนีม่า ประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งหนังกลางแปลงหน่วยนี้ก็ฉายด้วยระบบ ดิจิตอลนะครับ แล้วก็ภาพคมชัดในระดับ สี่ เค นะครับด้วย เครื่องฉาย Epson นะครับ ซึ่งคลิปเปิดตัวนะครับบางส่วนของการฉายหนังนั้นก็ขอขอบคุณนะครับ ทางร้าน จำหน่ายโปรเจคเตอร์ที่ใช้สำหรับฉายหนังกลางแปลงนะครับอรุณเดชโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ ที่ทางช่องของเราได้นำมา จะทำเป็นเรื่องราวนะครับให้แฟนๆหนังกลางแปลงได้ อัปเดตข่าวกันนะครับ สำหรับ สตาร์กรุ๊ป ซีนีม่านั้นก็ เปิดตัวมาก็เป็นหน่วยที่ใหญ่เลยนะครับเพราะว่าพื้นฐานเดิมก็ ทำเครื่องเสียงเวทีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็ ดูดูแล้วนะครับ จอหนังก็จอใหญ่กำลังดีนะครับ แสงก็คมนะครับระบบ แสงสีเสียงก็ สุดยอดทีเดียวนะครับ สมกับเป็นมืออาชีพยุค เก้าสิบ นะครับ สตาร์กรุ๊ป ไลท์แอนด์ซาวด์ หรือ สตาร์กรุ๊ป โปรโมชั่น ในยุค เก้าสิบ นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ มาเพิ่มหนังกลางแปลงอีกหนึ่งหน่วยนะครับ ในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับสำหรับแฟนๆ เอฟ ซี นะครับอยู่เขตบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับแถวอีสานใต้นะครับ สมัยก่อนเคยอุดหนุนสตาร์กรุ๊ปโปรโมชั่นนะครับในปีนี้ก็อย่าลืมนะครับโทรกันไปที่เบอร์นี้นะครับถ้าอยากจะติดต่อหนังกลางแปลงหรือเวทีเครื่องเสียงต่างๆนะครับก็แนะนำเลยนะครับสตาร์กรุ๊ป ซีนีม่าประโคนชัยบุรีรัมย์นะครับสำหรับเรื่องราวอัปเดตหน่วยหนังกลางแปลงน้องใหม่วันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ